เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทางบ้านด้วยนะคะ ดิฉันกมลทัศน์ กิติสุนทรสกุล ผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองนะคะ พรรคประชาชน วันนี้ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ วิสามัญนะคะ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม หรือ พี อาร์ ที อาร์ วันนี้ก็จะขอนำความคืบหน้านะคะในการพิจารณาร่างของเรานะคะในชั้นกรรมาธิการนะคะนำเสนอต่อ พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านให้รับทราบนะคะ ในรายละเอียดนะคะตามที่ มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่ สาม ครั้งที่ ยี่สิบ สมัย สามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งนะคะเป็นพิเศษได้มีมตินะคะให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ การรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษสู่สิ่งแวดล้อม พศนะคะ บัดนี้เนี่ยคณะกรรมาธิการของเราได้พิจารณา รายมาตราพร้อมทั้งหลักการและเหตุผลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ซึ่งพระราชบัญญัตินี้นะคะมีสาระสำคัญเป็นการจัดให้มีการ ให้มีฐานข้อมูลนะคะ สำหรับการรายงานแล้วก็การ เป็นการรายงานการปล่อยแล้วก็การเคลื่อนย้ายสารมลพิษและสารเคมี และเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยให้ ต่อสาธารณชนนะคะ สามารถเปิดเผยได้นะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดายนะคะ สอดคล้องกับอนุสัญญาสต็อกโฮล์มว่าด้วยสารมลพิษที่ตกค้างยาวนานนะคะ หลักการของปฏิญญาริโอว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาและแผนปฏิบัติการ ยี่สิบเอ็ด เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทางสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม พศสองห้าสามห้า แล้วก็ไม่มีบทบัญญัติใดในกฎหมายนี้นะคะ ที่เป็นการจำกัดสิทธิและก็เสรีภาพของบุคคล โดยในรายละเอียดของกฎหมายนะคะ ก็ดิฉันจะขออนุญาตสรุปดังนี้นะคะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่มีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะคะ เราเรียกว่าคณะกรรมการการรายงานการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษนะคะ ก็มีการกำหนดสัดส่วนของคณะกรรมการนะคะ คุณสมบัติ แล้วก็ที่มาของกรรมการ ไว้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็โดยที่กรรมการเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจที่สำคัญในการพิจารณา ให้ความเห็นชอบนะคะ ประกาศหลักเกณฑ์การรายงาน และมาตรการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐนะคะ เพื่อประโยชน์ในการจัดการให้มีฐานข้อมูลดังกล่าว ในอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการกำหนดให้ผู้ที่ต้องรายงานข้อมูลนะคะ จะต้องรายงานชนิดและก็ปริมาณการผลิต การมีไว้ในครอบครอง แล้วก็การปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อม การเคลื่อนย้ายสารมลพิษและสารเคมีไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลนะคะ เพื่อที่หน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยเมื่อรับทราบข้อมูลแล้วก็จะได้รวบรวมข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยส่งต่อให้กับกรมควบคุมมลพิษ เพื่อให้กรมควบคุมมลพิษเนี่ย เผยแพร่รายงานนั้นต่อไปนะคะ มีบทกำหนดนะคะ บท กำหนดโทษในกรณีที่ผู้ที่จะต้องทำรายงานเนี่ยไม่จัดส่งรายงาน ก็จะเป็นการกำหนดมาตรการนะคะ ปรับเป็นพินัยนะคะ แทนโทษทางปกครอง และอีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับการกำหนดโทษในส่วนที่สองนั้นก็คือการกำหนดโทษอาญานะคะ ในกรณีที่ ให้ข้อมูลเป็นเท็จหรือว่าปกปิดข้อความจริงนะคะ ที่ควรจะแจ้งให้กับสาธารณชนได้ทราบ นะคะ โดยสำคัญก็คือหน่วยงานหลักที่คอยจะดูแลนะคะ ก็คือกรมควบคุมมลพิษนะคะ มีหน้าที่และอำนาจในการจัดทำฐานข้อมูล ทำการประเมินความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพจากการปลดปล่อยสารมลพิษ แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารมลพิษและสารเคมีนะคะ ผ่านทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าช่องทางอื่นๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกนะคะ รวมทั้งกรมควบคุมมลพิษเองเนี่ยจะต้องมีการส่งเสริมขีดความสามารถนะคะของผู้ที่จะต้องรายงานข้อมูล รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ให้มีความสามารถในการจัดทำรายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนนะคะ ได้มีการเข้าถึงข้อมูลรายงานเหล่านั้น ส่วนในการแก้ไขรายละเอียดในแต่ละมาตรานะคะ ทางคณะกรรมาธิการของเราเนี่ยได้มีการพิจารณาร่วมกันนะคะ แก้ไขในบางส่วนเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทุกภาคส่วนนะคะ เพื่อที่จะได้ใช้กฎหมาย การใช้กฎหมายเนี่ยจะได้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และคณะกรรมาธิการของเรานะคะ เชื่อมั่นว่าหากร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎร ในวาระที่สอง วาระที่สาม ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภานะคะ และมีผลบังคับใช้ กฎหมายฉบับนี้ก็จะเป็นกลไกสำคัญนะคะ ในการรับรองสิทธิของประชาชนในการที่จะเข้าถึงข้อมูล และการมีส่วนร่วมในการรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย รวมทั้งช่วยให้ภาครัฐนะคะ มีฐานข้อมูลสารมลพิษและสารเคมีที่ครอบคลุมและเป็นระบบ อันจะช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพและความเข้มแข็งให้กับหน่วยงานรัฐ ในการประเมินสถานการณ์ปัญหามลพิษได้อย่างถูกต้อง และมีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนเพื่อประกอบการวางแผนนะคะ เพื่อป้องกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชน และช่วยให้ภาคเอกชนสามารถ ดำเนินกิจการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มความเข้มแข็งในการแข่งขันทางการค้าในระยะยาวต่อไปนะคะ บัดนี้ทางคณะกรรมาธิการของเรานะคะได้พิจารณารายมาตราครบทั้ง สี่สิบ มาตราแล้วนะคะการทำงานของคณะกรรมาธิการของเรานะคะก็ ดิฉันในฐานะประธานคณะนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางกรรมาธิการทุกๆท่านนะคะที่ได้ทุ่มเทกำลังนะคะความรู้ความสามารถนะคะเพื่อที่จะช่วยกันพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะเพื่อที่จะนำเข้าในวาระสองวาระสามต่อไปนะคะการเดินทางของเราตรงนี้ถือว่า เป็นเพียงระยะเริ่มต้นนะคะเรายังจะต้องเดินทางต่อไปนะคะเพื่อช่วยกันผลักดันนะคะให้กฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ นะคะในบ้านของเราได้มีการบังคับใช้จริงนะคะลำดับถัดไปก็ดิฉันจะขอเชิญท่านอาจารย์เพ็ญโฉมนะคะท่านรองประธาน คนที่คนที่หนึ่งนะคะก็จะได้ร่วมแถลงข่าวแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนอื่นๆค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณกมลทัศน์นะคะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะในการปรับปรุงร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะ ดิฉันเพ็ญโฉม แซ่ตั้งนะคะในนามของมูลนิธิบูรณะนิเวศ ในส่วนของภาคประชาชนแล้วในวันนี้เราก็มี ตัวแทนของมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ Greenpeace ประเทศไทยซึ่งเป็นสามองค์กรหลักนะคะที่ช่วยกันขับเคลื่อนให้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้รับการรับรองในสภาผู้แทนราษฎรจากการเสนอรายชื่อของประชาชนที่ให้การรับรองร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะที่ตรวจสอบถูกต้องแล้วจากสภาผู้แทนราษฎรจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า รายชื่อนะคะในนามของภาคประชาชนดิฉันต้องกราบขอบพระคุณคณะกรรมาธิการนะคะทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็ประชาชนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้จนเราสามารถก้าวเดินมาได้จนถึงวันนี้นะคะและก็จะร่วมกันสนับสนุนให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านการพิจารณาในวาระสองวาระสาม ลำดับถัดไปนะคะ การที่เราเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เรามีเหตุผลที่สำคัญนะคะที่อยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะในวันนี้ก็คือว่า เนื่องจากว่าประเทศไทยเนี่ยประสบปัญหาจากมลพิษอุตสาหกรรมรุนแรงนะคะมาไม่น้อยกว่าสี่ทศวรรษแล้วนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ความเดือดร้อนเหล่านี้เนี่ยได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่อยู่ในภาคชนบทเยอะมากนะคะแล้วก็ได้รุกรานเข้าไปทำลายความเสียหายให้กับพื้นที่แหล่งเกษตรที่เป็นแหล่งผลิตอาหารนะคะรวมถึงแหล่งน้ำนะคะที่สำคัญสำคัญหลายส่วนนะคะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากมลพิษอุตสาหกรรมถ้านับไปแล้วเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างรุนแรงซึ่งยังไม่เคยมีประเมินค่าออกมา รวมถึงเรื่อง ความเจ็บป่วยทางสุขภาพที่ก็ยังไม่เคยมีการศึกษาออกมาว่าในแต่ละปีนะคะรัฐบาลต้องสูญเสียงบประมาณในการดูแลรักษาผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับมลพิษในสิ่งแวดล้อมแค่ไหนอย่างไรนะคะ ในขณะที่ประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างประเทศอุตสาหกรรมอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปนะคะญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศ ได้มีการตราพระราชบัญญัติหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ พี อาร์ ที อาร์ มาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ทำให้เขาสามารถที่จะจัดการปัญหามลพิษได้เขาสามารถที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเขามีคุณภาพดีอากาศสะอาดแหล่งน้ำก็ใสสะอาดนะคะพื้นดินไม่มีการปนเปื้อนประชาชนมีความสุขและก็เศรษฐกิจสามารถเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนนะคะถึงเวลาที่ประเทศไทยจะต้องมีกฎหมายฉบับนี้นะคะเราเชื่อว่าถ้าประเทศไทยมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเราผ่านการสำรวจความคิดเห็นของภาคเอกชนมาจำนวนไม่น้อยกว่าสามร้อยรายนะคะ เราได้ผ่านการหารือกับหน่วยงานภาครัฐบาลนะคะทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะทั้งในระหว่างก่อนที่จะมีการเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่สภาและก็ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะคะ ทุกหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอย่างเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรมการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะกรมควบคุมมลพิษนะคะหรือว่าองค์กรกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานอีกจำนวนมากรวมถึงภาคเอกชนเนี่ยต่างให้มีกฎหมายฉบับนี้นะคะซึ่งรวมไปถึงกรมการขนส่งด้วยนะคะการมีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะทำให้คุณภาพสิ่งแวดล้อมของบ้านเราปลอดภัยนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านมีความห่วงใยกับเรื่องของมลพิษอากาศนะคะปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าแหล่งน้ำที่มีปัญหาเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆหรือโรงงานสารเคมีที่ระเบิดอยู่บ่อยๆนะคะโรงงานไฟไหม้อยู่บ่อยๆสิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่าในอนาคตถ้ามีกฎหมายฉบับนี้ปัญหานี้จะลดน้อยลงคุณภาพชีวิตของประเทศไทยจะดีขึ้นการพัฒนาเศรษฐกิจจะมีความยั่งยืนและก็มั่นคงมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราต้องเสนอกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะคะก็คิดว่า กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะผ่านการพิจารณาทั้งวาระสองและวาระสามในสภาผู้แทนราษฎรนะคะขอวิงวอนให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน โหวตให้สนับสนุน ตัวร่างกฎหมายฉบับนี้ในวาระที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็จะขอวิงวอนต่อไปถึงสมาชิกสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านด้วยนะคะว่าถ้าหากว่า ต้องการให้สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยมีความมั่นคงและปลอดภัยก็อยากให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนนะคะดิฉันในนามของภาคประชาชนก็ขอเรียนชี้แจงในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เพ็ญโฉมค่ะ ทางพี่น้องสื่อมวลชนมีข้อซักถามเพิ่มเติมไหมคะ หากไม่มีนะคะ ดิฉัน ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รับฟังรับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ก็อยากจะ ขอ ขอแรงทุกท่านนะคะ ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังติดตามนะคะ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ก็คืออยากจะให้ประเทศไทยของเรานะคะ มีการจัดทำฐานข้อมูลนะคะ ที่เราเรียกว่า พี อาร์ ที อาร์ นะคะ ได้เกิดขึ้นจริงเพื่อใช้เป็นกลไกสำคัญนะคะ ในการที่จะรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะ รักษา คุณภาพของชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราทุกคนนะคะ ฝากทุกท่านติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ